แสงเซมา represent นะความเท่ที่ไม่เหมือนใคร FBI in Thailand ก็มองมาที่พวกไงนับ one two three เริ่มทำมันด้วยใจนะเตรียมกระดาษมารอพันนะย้ำแล้วก็จุดไฟ 10 เช้าแทนมัน
กล้องร้อน
get high สบายสบายแต่ลืมมันแล้วก็หมดไฟ จะตายจะตายแต่ตัวเตือหมดใจทำไมทำไมแล้วผมจะทำไงอ่ะ Oh why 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 อีแสงเซ for the mic ก็มา J to the right about time to get high มาใช้เวลาไปเป๊ะเลย step rap ตามเคยแล้ว take a nap ผมไม่ใช่เด็ก trap show ปืนใน shouting slash slash I be flipping flowing while you trip and trolling eating chips and dips so I just keep controlling then I sip my cold brew then dig them soju I'm a pick and hold you then I spin my sick rhyme old school เนื้อเพลงไม่มีอะไรให้คิดตามก็ไม่ต้องคิดแค่อยู่นิ่งๆแล้วฟังไอ้เซฟ spit rhyme ตอนนี้ยังไม่คิดตามเพราะยังติด sleep นานบินมาติด sleep ยาว now about to my sound แซนวิวมัน bring money to the ground ผมจะ
ไหน ไอ้ ที่ไหน